จินตนาการดูสิถ้านกโดโดนกยักษ์ย้ายที่น่ารักแต่บินไม่ได้ที่สูญพันธุ์ไปแล้วด้วยน้ำมือมนุษย์สามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ นี่คือความฝันที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นความจริงด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยจากบริษัท Colossal Biosciences ในสหรัฐอเมริกา แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและน่าตื่นเต้นมากขึ้น พวกเขากำลังใช้เซลล์จากนกพิราบเพื่อดัดแปลงพันธุกรรมและชุบชีวิตนกโดโดขึ้นมาใหม่ อย่าพลาดรายละเอียดที่น่าสนใจนี้เพราะมันอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองอนุรักษ์ธรรมชาติไปตลอดกาล ในหมวดหมู่ความยั่งยืน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช เอนไวรอนเมนต์ เรื่องราวนี้เกี่ยวกับการพยายามนำนกโดโดกลับมาจากความสูญพันธุ์ด้วยการตัดต่อพันธุกรรมจากเซลล์ของนกพิราบซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดของมัน ชุบชีวิตนกโดโดด้วยการตัดต่อพันธุกรรมเซลล์จากนกพิราบ Colossal Biosciences บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพชั้นนำจากสหรัฐได้เปิดเผยความก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นในการดัดแปลงพันธุกรรมของนกโดโดโดยใช้เซลล์จากนกพิราบเป็นฐาน นักวิทยาศาสตร์กำลังทุ่มเทพยายามชุบชีวิตนกโดโดที่สูญพันธุ์ไปแล้วมานานกว่า สี่ร้อย ปี โดยอาศัยเทคโนโลยีการตัดต่อพันธุกรรมจากเซลล์ของนกพิราบซึ่งเป็นญาติสนิทที่ยังคงมีชีวิตอยู่ ความก้าวหน้าที่สำคัญคือการเพาะเลี้ยงเซลล์สืบพันธุ์แรกเริ่ม พี จี ซี จากนกพิราบได้สำเร็จแล้วเซลล์เหล่านี้จะถูกดัดแปลงพันธุกรรมให้ใกล้เคียงกับนกโดโดมากที่สุดและใช้ไก่เป็นสัตว์อุ้มบุญเพื่อให้กำเนิดลูกนกในที่สุด ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่ใช่นกโดโดที่แท้จริงแต่เป็นสัตว์ลูกผสมที่ถูกปรับแต่งให้มีลักษณะคล้ายคลึงเท่านั้น และคาดว่าทั้งโครงการจะใช้เวลาอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด ปี นกโดโดนกขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถบินได้สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อนเนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์นักวิจัยได้พยายามหาวิธีนำมันกลับมาอย่างต่อเนื่องและตอนนี้ก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจมากขึ้นแล้วโดยทีมงานจาก Colossal Biosciences บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพในสหรัฐได้ประกาศว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงเซลล์เฉพาะทางจากนกพิราบธรรมดา Columba livia ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดของนกโดโดและยังคงพบเห็นได้ทั่วโลก แม้ว่าขณะนี้เรายังคงห่างไกลจากการเห็นนกโดโดเดินเตร็ดเตร่และมีชีวิตอีกครั้งแต่ Colossal อธิบายว่าความก้าวหน้านี้เป็นก้าวสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือก้าวที่สำคัญมากสำหรับโครงการนกโดโดและสำหรับการอนุรักษ์นกในวงกว้างมันเป็นก้าวแรกที่เราเดินมานานและตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเดินต่อไปแล้วเบธชาปิโรหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิทยาศาสตร์ของ Colossal กล่าว เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทได้สร้างความฮือฮาให้กับโลกด้วยการให้กำเนิดหมาป่าไดวูฟสามตัวซึ่งสูญพันธุ์ไปเมื่อกว่า หนึ่งหมื่น ปีก่อนโดยใช้เทคนิคการดัดแปลงพันธุกรรมที่ผสมผสานกับพันธุกรรมของหมาป่าสีเทากระบวนการนี้ถูกเรียกว่าการคืนชีพและเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าทีมงานสามารถนำสัตว์สูญพันธุ์กลับมาจากข้อมูลพันธุกรรมที่เหลืออยู่ นอกจากหมาป่าไดวูฟและนกโดโดแล้วบริษัทยังกำลังพยายามคืนชีพแมมมอธขนยาวเสือแทสเมเนียนและนกโมอาซึ่งเป็นนกที่บินไม่ได้อีกชนิดหนึ่งโดยแต่ละโครงการเหล่านี้ใช้เทคโนโลยีคล้ายคลึงกันเพื่อฟื้นฟูสายพันธุ์ที่สูญหายไป Colossal ยังประกาศการระดมทุนเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สำหรับโครงการนี้ทำให้เงินทุนรวมตั้งแต่เปิดตัวในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีจำนวนถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการลงทุนเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเทคนิคที่ใช้ในการนำนกอย่างโดโดกลับมาแตกต่างจากที่ใช้กับไดวูฟเพราะนกเจริญเติบโตในไข่และไม่สามารถโคลนนิ่งได้เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทำให้กระบวนการนี้ซับซ้อนและท้าทายมากขึ้น สำหรับนกส่วนที่ช้าที่สุดของกระบวนการคือเราต้องสร้างนกสองรุ่นเราสามารถโคลนนิ่งเซลล์ได้ ดังนั้นเราจึงต้องสร้างแม่และพ่อแยกกันก่อนแล้วจึงผสมพันธุ์เพื่อให้ได้ยีนทั้งสองชุดที่ได้รับการดัดแปลงกระบวนการทั้งหมดจึงค่อนข้างใช้เวลานานชาปิโรอธิบายเพิ่มเติม เพาะเลี้ยงเซลล์สืบพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบวิธีการเพาะเลี้ยงเซลล์ชนิดสำคัญที่เรียกว่าเซลล์สืบพันธุ์แรกเริ่ม Primordial Germ Cells พี จี ซี ซึ่งทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของเซลล์ไข่และอสุจิจากนกพิราบธรรมดา Columba livia ที่พบได้ตามเมืองต่างๆทั่วโลกนกพิราบชนิดนี้มีการผสมพันธุ์อย่างแพร่หลายและมีสายเลือดใกล้ชิดกับนกโดโดมากที่สุดในปัจจุบันเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพ พี จี ซี เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ในกรณีนี้คือเซลล์ที่นำไปสู่การสืบพันธุ์ แอนนาคีตผู้อำนวยการฝ่ายนกของ Colossal กล่าวว่าก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์สามารถเพาะเลี้ยงเซลล์สืบพันธุ์แรกเริ่มในไก่และห่านได้ซึ่งถูกตีพิมพ์เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วแต่สูตรนี้ไม่สามารถนำไปใช้กับนกชนิดอื่นๆได้แม้แต่นกกระทาซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความใกล้ชิดก็ตาม ดังนั้นการค้นพบสูตรสำหรับนกพิราบของ Colossal ช่วยขยายขอบเขตเทคโนโลยีการสืบพันธุ์ของนกอย่างมากและเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับงานด้านนกโดโด ทีมวิจัยได้ทดสอบสูตรอาหารมากกว่า สามร้อย สูตรก่อนที่จะได้ส่วนผสมที่เหมาะสมของปัจจัยการเจริญเติบโตโมเลกุลและสารเมตาบอไลต์ซึ่งช่วยให้เซลล์สืบพันธุ์ของนกพิราบสามารถเจริญเติบโตได้นานถึง หกสิบ วันนี้คือตัวอย่างที่ดีของการทดลองซ้ำๆเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องในห้องแลบ ขั้นตอนต่อไปคือการพยายามใช้เซลล์เหล่านี้เพื่อสร้างนกพิราบที่มีชีวิตซึ่งเกิดจากเซลล์ดังกล่าวเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันแนวคิดนี้ ในขณะเดียวกัน Colossal กำลังพยายามเพาะเลี้ยงเซลล์สืบพันธุ์ดั้งเดิมของนกพิราบนิโคบาซึ่งมีความใกล้ชิดกับนกโดโดมากกว่าโดยตอนนี้ได้จัดตั้งอาณานิคมเพาะพันธุ์นกเหล่านี้ในรัฐเท็กซัสและเริ่มเก็บเซลล์สืบพันธุ์แรกเริ่มแล้ว นอกเหนือจากนั้น Colossal ต้องสามารถดัดแปลงเซลล์สืบพันธุ์ของนกพิราบนิโคบาให้มีลักษณะเหมือนนกโดโด โดยอาศัยข้อมูลจีโนมของนกที่สูญพันธุ์ซึ่งเก็บรักษาไว้ในตัวอย่างจากพิพิธภัณฑ์ จากนั้นนักวิทยาศาสตร์จะฉีด พี จี ซี ของนกพิราบนิโคบาที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมเข้าไปในตัวอ่อนของไก่ทั่วไปทั้งไก่ตัวผู้และไก่ตัวเมียที่ได้รับการดัดแปลงพันธุกรรมไม่ให้สร้างเซลล์สืบพันธุ์ของตัวเองนักวิจัยเลือกไก่ในการทดลองมากกว่านกพิราบเพราะไก่บินไม่ได้เลี้ยงง่ายกว่าและรู้วิธีดัดแปลงพันธุกรรมของไก่อยู่แล้วซึ่งช่วยให้กระบวนการราบรื่นขึ้น นักวิจัยหวังว่าเซลล์สืบพันธุ์แรกเริ่มของนกพิราบนิโคบาที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมจะสามารถพัฒนาเป็นไข่และอสุจิที่ใช้งานได้หากทุกอย่างเป็นไปตามคาดเซลล์ไข่และอสุจิของลูกไก่ที่ฟักออกมาจะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่คล้ายกับนกโดโดมาก เบนแลม ซี อี โอ ของ Colossal Biosciences คาดว่ากระบวนการทั้งหมดนี้จะใช้เวลาอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด ปี เรียกว่าคืนชีพได้จริง นักวิจารณ์กล่าวว่าแม้นักวิจัยของ Colossal จะกำลังพัฒนาสาขาพันธุวิศวกรรมแต่ความจริงแล้วไม่ได้ถือว่าเป็นการคืนชีพสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเพราะสัตว์ที่ได้ออกมาก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ลูกผสมที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมได้เท่านั้นและนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและน่าคลางแคลงใจเรากำลังสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่หรือคืนชีพสิ่งเก่า โดโดเป็นสัตว์ในวงนกพิราบและนกเขา ดังนั้นหากโดโดมียีนหลายอย่างที่เหมือนกันกับนกพิราบนิโคบาในทางทฤษฎีแล้วนักวิทยาศาสตร์เพียงแค่ใส่ยีนเฉพาะของโดโดเข้าไปในเซลล์สืบพันธุ์หรือแก้ไขยีนของนกพิราบให้มีลักษณะคล้ายโดโดวิธีนี้อาจทำให้นกมีลักษณะเหมือนโดโดได้สกอตต์แม็กดูกันแชคเคิลตันผู้ร่วมก่อตั้งและผู้อำนวยการศูนย์วิจัยนกขั้นสูงมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นในลอนดอนรัฐออนแทรีโอกล่าว เขากล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะนำสัตว์ที่สูญพันธุ์กลับคืนมาเพราะสัตว์เหล่านี้มีมากกว่าแค่ชุดยีน โดยในระหว่างการพัฒนาจีโนมจะมีปฏิสัมพันธ์กับจีโนมของพ่อแม่ฮอร์โมนและสภาพแวดล้อมทำให้ยีนถูกสร้างในรูปแบบที่ซับซ้อนซึ่งมนุษย์ไม่สามารถรู้โครงสร้างเหล่านี้ในสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วและทำซ้ำได้เลยและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามการสูญพันธุ์ไม่ใช่แค่สูญเสียยีนแต่ยังสูญเสียปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเหล่านั้นด้วย แม้ว่าการดัดแปลงพันธุกรรมและการใส่ยีนสัตว์ที่สูญพันธุ์เข้าไปในสัตว์ปัจจุบันจะเป็นเรื่องที่น่าประทับใจแต่การเรียกสิ่งนี้ว่าการคืนชีพนั้นเกินจริงไปมากแม็กดูกันแชคเคิลตันกล่าว อย่างไรก็ตามบริษัทกล่าวว่าเป้าหมายของบริษัทไม่ใช่การนำสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกับสัตว์ที่สูญพันธุ์ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาแต่เพื่อสร้างสัตว์ที่มีลักษณะสำคัญเหมือนสัตว์ต้นฉบับและมีชีวิตอยู่ได้จริงซึ่งอาจเป็นมุมมองที่แตกต่างและน่าสนใจสำหรับบางคน นอกจากนี้เทคโนโลยีใหม่ที่ Colossal พัฒนาขึ้น สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการอนุรักษ์นกได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ประชากรนกที่มีอยู่มีความแปรปรวนทางพันธุกรรมเพียงเล็กน้อยตามที่คอกฟานโอสเตอร์เฮาส์ศาสตราจารย์ด้านพันธุศาสตร์วิวัฒนาการคณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยอีสต์แองเกลียกล่าว ฟานโอสเตอร์เฮาส์เป็นหนึ่งในผู้ได้รับเงินบริจาคจาก Colossal สำหรับงานวิจัยเกี่ยวกับนกพิราบสีชมพูที่ใกล้สูญพันธุ์เขากล่าวว่าการดัดแปลงยีนของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อาจช่วยให้พวกมันปรับตัวเข้ากับถิ่นที่อยู่อาศัยที่เสื่อมโทรมลงหรือรับมือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ดีขึ้น เราอาจจะสามารถดัดแปลงยีนต้านทานต่อเชื้อโรคบางชนิดที่อยู่ในสายพันธุ์ใกล้เคียงหรือสูญพันธุ์ไปแล้วมาใส่ในนกทั่วไปก็ได้ฟานโอสเตอร์เฮาส์ตั้งข้อสังเกต อย่างไรก็ตามเราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ไปก่อนแล้วค่อยมาหาทางคืนชีพพวกมัน เราสามารถช่วยกันป้องกันการสูญพันธุ์ป้องกันการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ เพราะเทคโนโลยีไม่สามารถแก้ไขวิกฤตความหลากหลายทางชีวภาพได้ทั้งหมด และนี่คือจุดที่มันน่าคลางแคลงใจ เราควรพึ่งพาเทคโนโลยีหรือป้องกันก่อน คุณคิดว่าการคืนชีพสัตว์สูญพันธุ์แบบนี้เป็นความคิดที่ดีหรือไม่ มันจะช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติจริง ๆ หรือแค่สร้างความบันเทิง แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้ ที่มา ซี เอ็น เอ็น เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช edition ดอท ซี เอ็น เอ็น ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช ศูนย์เก้า สแลช หนึ่งเจ็ด สแลช sci สแลช colossal ขีดโดโดขีด de-extinction ขีด rock ขีด pigeon independent เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินดิเพนเดนต์ ดอท ซี โอ ดอท ยู เค สแลช ไคลเมต ขีด เชน สแลช นิว สแลช โดโด ขีด เบิร์ด ขีด extinct ขีด